สวัสดีครับทุกคน รู้ยังเล่าเรื่องวันนี้นะครับ จะมาเล่าเรื่องสุดพิศวงของบริษัทที่ทุกคนใช้ทุกวันนะครับ นั่นก็คือ Google ครับ คุณรู้ไหมครับว่า Google ที่เราใช้กันทุกวันนี้ เกิดจากโปรเจกต์วิจัยที่เกือบล้มเหลวนะครับ และเกือบถูกขายในราคาแค่เกือบล้านเหรียญเท่านั้นครับ ใช่ครับ เกือบล้านเหรียญ ไม่ใช่พันล้านหรือหมื่นล้านนะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาดูกันว่า Google เนี่ยเริ่มต้นยังไงทำไมถึงเกือบล้มเหลว และเกือบถูกขายไปในราคาถูกขนาดไหน เกือบเยอะจริงๆครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ ไปฟังกันเลยครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในปี 1995 ที่มหาวิทยาลัยสแตมฟอร์ดในแคลิฟอร์เนีย แลร์รี่ เพจที่กำลังคิดจะเข้าเรียนปริญญาเอกที่สแตมฟอร์ด และได้เซอร์เกย์ บรินที่เป็นนักศึกษาอยู่แล้วมาเป็นคนพาทัวร์ การพบกันครั้งแรกของพวกเขาไม่ได้โรแมนติกอย่างที่คิด ตามข้อมูลที่มีพวกเขาทะเลาะกันเกือบทุกเรื่องในการพบกันครั้งแรก แต่ปี 1996 พวกเขากลับมาร่วมงานกัน และเริ่มโปรเจกต์วิจัยที่จะเปลี่ยนโลกไปตลอดกาล เรื่องทั้งหมดเริ่มจากโปรเจกต์วิจัยที่ชื่อว่า Backrub แลร์รี่ เพจกำลังศึกษาเรื่องการเชื่อมโยงของเว็บไซต์ต่างๆ ว่าใครลิงก์ไปหาใคร ส่วนเซอร์เกย์ บรินถนัดเรื่องการประมวลผลข้อมูลขนาดใหญ่ พวกเขาร่วมกันพัฒนาอัลกอริทึมที่เรียกว่า PageRank ซึ่งเป็นการตั้งชื่อตาม แลร์รี่ เพจนั่นเอง PageRank ทำงานยังไงกันนะ ง่ายๆเลยครับ มันจะดูว่าเว็บไซต์ไหนมีคนลิงก์มาหามากที่สุด และเว็บไซต์ที่ลิงก์มานั้นมีคุณภาพแค่ไหน เหมือนกับการโหวตให้กันและกันครับ เว็บไซต์ที่ได้โหวตเยอะจากเว็บที่มีคุณภาพก็จะถูกจัดอันดับให้สูงขึ้น แต่ปัญหาคือตอนนั้นไม่มีใครสนใจโปรเจกต์นี้มากนัก มันดูเหมือนแค่โปรเจกต์วิจัยธรรมดาของนักศึกษา ต่อมาปี 1997 พวกเขาตัดสินใจเปลี่ยนชื่อจาก Backrub เป็น Google ครับ Google มาจากคำว่า Googol ซึ่งเป็นคำทางคณิตศาสตร์ หมายถึงเลข 1 ตามด้วยเลข 0 100 ตัว หรือที่เขียนในรูปคณิตศาสตร์ก็คือ 10 ยกกำลังร้อยนั่นเองครับ เยอะมากจนจินตนาการไม่ถูกเลยใช่ไหมล่ะครับ พวกเขาเลือกชื่อนี้เพราะต้องการแสดงถึงข้อมูลจำนวนมหาศาลที่จะนำมาจัดระเบียบให้ ปี 1998 Google สามารถค้นหาข้อมูลจากเว็บไซต์ได้ประมาณ 24 ล้านหน้า และทุกคนเริ่มเห็นว่า Google ดีกว่า Search Engine อื่นๆ เช่น Yahoo Excite HubSpot แต่นี่แหละครับที่เป็นจุดหักเหของเรื่อง ในปี 1999 Larry Page และ Sergey Brin เริ่มรู้สึกว่าโปรเจกต์ Google กินเวลาเรียนมากเกินไป พวกเขาคิดว่าควรจะขาย Google ทิ้ง แล้วกลับไปโฟกัสกับการเรียนปริญญาเอกให้จบ และรู้ไหมครับ พวกเขาเสนอขาย Google ให้กับบริษัท Excite ในราคาเพียง 750,000 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 27 ล้านบาทในสมัยนั้นครับ Excite เป็น Search Engine ที่ดังมากในยุคนั้นนะครับ อันดับ 2 รองจาก Yahoo ตอนนั้นเลยครับ CEO ของ Excite ชื่อ George Bell แต่เขาดูแล้วคิดว่าอะไรกัน Google เนี่ย เราก็มี Search Engine ดีๆ อยู่แล้ว ไม่เอาหรอก จะซื้อมาทำไม วิโนด โคสลา นักลงทุนที่พยายามเป็นคนกลางในการต่อรองเล่าว่า เขาเสนอให้ Exide ซื้อ Google แต่ผู้บริหาร Exide ปฏิเสธ แล้วคุณรู้ไหมครับว่าตอนนี้ Google เนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่ มันมีมูลค่าประมาณ 2 ล้านล้านเหรียญหรือประมาณ 72 ล้านล้านบาทครับ ถ้า Exide ซื้อตอนนั้นจะได้กำไรมากกว่า 2.6 ล้านเท่า คิดดูสิครับว่าพลาดไปเท่าไหร่ แต่ก็โชคดีนะครับที่ Exide ไม่ซื้อ เพราะหลังจากนั้นนะครับเพจและบรินเนี่ยได้เงินลงทุนจากแอนดี้ เบคโทฮามผู้ร่วมก่อตั้ง Sun Microsystem ครับจำนวนเงิน 100,000 เหรียญ เขาเขียนเช็คให้ก่อนที่ Google จะจดทะเบียนเป็นบริษัท เลยต้องเก็บเช็คไว้นานกว่าจะเอาไปขึ้นเงินได้ครับ ปี 1998 Google ก่อตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการในโรงรถของเพื่อนที่แพโลอัลโต รัฐแคลิฟอร์เนียครับ จากนั้นนะครับ Google ก็เติบโตอย่างรวดเร็ว ในปี 2004 เข้าตลาดหุ้น ปี 2006 ซื้อ YouTube ในราคา 1.6 พันล้านเหรียญ และกลายเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกครับ วันนี้นะครับ Google มีผลิตภัณฑ์มากกว่า 200 อย่าง ตั้งแต่ Gmail Google Map Android Chrome และอื่นๆอีกมากมายครับ เรื่องราวของ Google นะครับ สอนเราหลายอย่างครับ อย่างแรกนะครับ บางครั้งสิ่งที่เริ่มต้นจากความไม่ลงรอยกัน กลับกลายเป็น partner ที่ดีที่สุด อย่างที่ 2 โปรเจกต์ที่ดูไม่มีอนาคต อาจจะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนโลกได้ครับ และอย่างสุดท้ายนะครับ การตัดสินใจผิดพลาดครั้งหนึ่ง อาจจะทำให้เสียโอกาสมหาศาลไปเหมือนที่ Exide ที่ปฏิเสธ Google ไปครับ วันนี้เราได้รู้จักต้นกำเนิดของ Google กันแล้วนะครับ จากโปรเจกต์วิจัยที่เกือบล้มเหลว เกือบถูกขายในราคาเกือบล้านเหรียญ กลายเป็นบริษัทที่มีมูลค่าล้านล้านเหรียญ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามช่องรู้ยังนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของรู้ยังเล่าเรื่องนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ